สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผมมีเจคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวอิหร่าน หลังจากที่ทีมชาติอิหร่านพ่ายแพ้ให้กับทีมชาติไทยไปศูนย์ประตูต่อสามในนัดชิงชนะเลิศศึก NSDF Futsal Invitation สองพันยี่สิบสอง โดยแอดมินเพจได้โพสต์เอาไว้ว่า ฟุตซอลเยาวชนทีมชาติอิหร่าน ได้รองแชมป์ในการแข่งขันรายการอุ่นเครื่องกับทีมชาติชุดใหญ่ในประเทศไทย ลูกศิษย์ของโค้ชอาลีซาเน่ลงเล่นในนัดชิงชนะเลิศ ในแมตช์อุ่นเครื่องที่ประเทศไทย พบกับทีมชาติไทยชุดใหญ่ ผลการแข่งขันปรากฏว่า พวกเขาพ่ายแพ้ให้กับคู่ต่อสู้ไปด้วยสกอร์ ศูนย์ประตูต่อสาม ทีมอิหร่านเข้าร่วมแข่งขันในรายการนี้ โดยการผสมผสานทีมผู้เล่นเยาวชน โดยสามารถเอาชนะทีมชาติชุดใหญ่ของมองโกเลีย เมียนมา และโอมานได้ พร้อมทั้งทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม คว้าตำแหน่งรองแชมป์มาครองได้สำเร็จ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวอิหร่าน หลังทีมชาติอิหร่านพ่ายแพ้ให้กับทีมชาติไทยไปศูนย์ประตูต่อสามในศึกฟุตซอล NSDF Futsal Invitation สองพันยี่สิบสอง จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกกล่าวว่า นี่มันแสดงให้เห็นว่าพวกคุณต้องพยายามให้มากกว่านี้ มุมมองท่านต่อมาครับ ผลงานแรกหลังปีใหม่ <laughs> จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนี้ว่า แข่งกับทีมชุดใหญ่ของพวกเขา แล้วเจ้าของเมนก็เข้ามาตอบกลับว่า ยังไงก็เริ่มต้นปีให้ดีหน่อยละกัน คอมเมนต์ถัดมาตั้งคำถามว่า มีใครพอที่จะสามารถขึ้นทีมชาติชุดใหญ่ได้บ้างไหม ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ อะไรกัน ประเทศไทยมีฟุตซอลด้วยเหรอ <laughs> ชาวอิหร่านท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า พวกเขายังอายุน้อยอยู่ก็จริง แต่ก็รู้สึกคาดหวังเอาไว้มากกว่านี้ในกีฬาฟุตซอล คอมเมนต์ถัดมาครับ ไทยแลนด์ <laughs> ขอบคุณนะ ลูกหลานชาวอิหร่าน ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ความพ่ายแพ้ในครั้งนี้ สะท้อนให้เห็นถึงบทบาทอันยิ่งใหญ่ของผู้หญิงในประเทศนี้ มุมมองท่านต่อมาครับ ทีมไทยเป็นทีมที่แข็งแกร่ง ทีมชุดนี้ของพวกเราเป็นทีมเยาวชนนะ ชาวอิหร่านท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้สั้นๆว่า เสียใจ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ทำไมจึงเป็นเยี่ยงนี้ และทุกอย่างจะพังทลายอีกครั้ง ในการแข่งขันฟุตบอล เก้าสิบ นาที จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า พวกเราส่งทีมเยาวชนไป มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ผมคิดว่าเป็นเพราะสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทยทำให้พวกเขาพ่ายแพ้ ถ้าไม่อย่างนั้น พวกเขาคงจะไปเล่นกับบราซิลแล้ว คอมเมนต์ท่านมาครับ ทำไมถึงแพ้ ชาวอิหร่านท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ขอให้พระเจ้าอวยพรให้กับลูกหลานชาวอิหร่าน มุมมองท่านต่อมาครับ ก็แค่ประเทศไทย <laughs> คอมเมนต์ถัดมากล่าวสั้นๆว่า ยินดีด้วยนะ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ขอให้พระเจ้าประทานความแข็งแกร่งให้กับพวกคุณ ชาวอิหร่านท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า ความพ่ายแพ้ในครั้งนี้ อุทิศให้แก่สาวไทย <laughs> จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า สาวบริสุทธิ์ <laughs> คอมเมนต์ท่านมาครับ พวกเขาแพ้ให้กับผู้หญิงหรือว่าผู้ชาย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า พวกเขามีเซ็กส์ก่อนแข่งหรือเปล่า <laughs> และคอมเมนต์ท่านอื่นๆก็จะเป็นอิโมจิ หัวเราะ ปรบมือ และก็ร้องไห้นะครับ นี่คือความคิดเห็นเพียงบางส่วนที่นำมาฝากเพื่อนๆเท่านั้น ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นความคิดเห็นของคนทั้งประเทศได้ นำมาฝากเพื่อให้เห็นถึงทัศนคติของชาวต่างชาติ และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ได้โปรดใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวอิหร่าน หลังจากที่ทีมชาติอิหร่านพ่ายแพ้กับทีมชาติไทยไป ศูนย์ประตูต่อสาม ในนัดชิงชนะเลิศ ศึก NSDF Futsal Invitation สองพันยี่สิบสอง หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบโปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผมมิเจคอมเมนต์ จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ